ของเก่าเริ่มหมาดเราก็พับไว้เลย ถ้าไม่งั้นมันจะแข็งมันจะเด้งมันจะแห้งนะคะ พร้อมยัง ทุกคนพร้อมยัง ค่ะ เราตรงปลายที่ครูบอกว่าจะต้องตัด วัดออกไป4 เซนนะคะ เนี่ย4 เซนประมาณนี้4 เซนประมาณนี้ แล้วเราสันทบ นี่สันทบ4 เซนเห็นไหมคะ เนี่ย4 เซน4 เซน ดูทีละขั้นตอนนะพับสันทบแต่ไม่ต้องบีบจนคมจนแตกนะพับงี้ เสร็จแล้ว พับฉากลงมา1 ตลบเห็นไหมคะ
บังหมดเลยบังคนอื่นหมดเลย
บังไหม เสร็จแล้วด้านขวามือเราก็พับลงมา เป็นสามเหลี่ยม แต่ไม่ต้องบีบมากนะแค่นี้ เสร็จแล้วพับประกบติดกัน พับประกบติดกันเอามุมด้านนี้มาทางซ้ายมือเห็นไหมคะนี่ รอให้ดิน หมาดแล้วพับ ทีละขั้นตอนนะ พอเสร็จแล้วเราสันทบเลย พับจีบทางนี้ เฉียงมาท้ายนี้ เห็นไหม แล้วจะเกิดสันทบ
มุมจะต่อมุมใช่ไหมคะ
มุมจะต่อมุมอันนี้เราจะทำทรงกระบอกเราจะไม่เฉียงถ้าบางคนจะทำเหลี่ยมเฉียงเราจะต้องพับเฉียงใช่ไหมคะแต่เราจะทำทรงกระบอกเราทำสันทบได้เลยนะ
อาจารย์หันด้านนี้หน่อยหนึ่งค่ะ
ค่ะ ถ่ายไปทีนี้พร้อมยัง เสร็จแล้วด้านหลังกลับมา หนูก็พับเหมือนกันค่ะพับเฉียงมาตรงนี้เหมือนกัน แล้วที่ครูให้ทำกาว ติดไว้นิดนึงนะ นิดนึง เวลานักเรียนจับดินจับให้ระวังหน่อยนะ อย่าบีบตรงสันทบนี่ครูต้องการให้เป็นพองๆหน่อยสวยนะอย่าไปบีบจนแตกจนคมนะคะเสร็จแล้วหนูก็นี่ค่ะค่อยๆไล่เป็นสันทบ เห็นไหมคะ นี่ค่ะแค่นี้เองก็เสร็จ1 ชิ้นแล้ววางไว้ แล้วเราจะทำที่2เหมือนกันแล้วมาประกบเกย จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไหมเราจะซ้อนข้างหลังข้างหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆกะระยะให้สวยประมาณเกือบเซน แล้วแต่เราจะกะเราจะเว้นช่องไฟขนาดไหน นะ เห็นไหมคะ
โทษนะคะครูเวลาซ้อนที่ซ้อนทางนี้หรือซ้อนทางนี้
ค่ะ ซ้อนด้านหลัง
ซ้อนทางนี้นะ
เดี๋ยวครูพับให้ดูอีกแผ่นแล้วซ้อนนะแต่อันนี้นี่ครูจะซ้อนด้านหลังให้ดูอย่างนี้ แต่อันนี้มันแห้งไปแล้วอันนี้ยังไม่แห้งเนี่ยซ้อนเข้าไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวครูพับให้ดูอีกแผ่นละกัน
ครูคะ
การซ้อน
ต้องโทษนะคะต้องซ้อนตอนมันยังไม่แห้งใช่ไหมคะ
ตอนหมาด
อ๋อมา
เราจะวางไว้ก็ได้ หนูทำไว้ 3-4 อันแล้วหนูมาซ้อนก็จะสวย
อ๋อ
อย่าให้ดินแฉะมันจะติดนะ อันนี้เช่นกันวัด4เซน 4 เซนจิกเอาไว้ นะ ถ้าบางคนกะด้วยสายตาไม่แม่นก็วัดไปเลยดีกว่านะครูว่านะ ดูอีกรอบนะคะ การพับ แล้วก็ประกบลงมา จะเกิดเป็นสามเหลี่ยมนะ ทันไหม รอบสองทันไหม เสร็จแล้วพับชนกันให้เกิดเป็นกลีบเหลี่ยมขึ้นอย่างนี้
สามเหลี่ยมอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ น้องฟ้าวัดลงมา4เซนหรือเปล่า อย่าให้ยาวไปนะ เพราะมันเหลือตรงนี้น้อย
วัดแล้วนะคะครูหรือว่า
พอเสร็จแล้วหันมาทางนี้ จับจีบ พับเอียงมาหน่อยนึง เนี่ยเห็นไหมเป็นรูปสวยไหม ตรงนี้ครูไม่ให้บีบนะคะ บีบเดี๋ยวเป็นรอยหักไม่สวยนะ บีบกาวลงไปเลย ติดไว้นิดหนึ่งงานดิน ถ้าหากว่าเป็นงานใบตอง เขาจะใช้แม็กหรือใช้เย็บ แต่เราเป็นงานดิน เราติดกาวเอานะ แล้วด้านหลังก็เหมือนกัน หนูสันทบมา เฉียงนิดๆ เนี่ย คือจะติดกาวแล้วแต่ต้องมาบีบข้างล่าง อย่าไปบีบตรงนี้เด็ดขาด ความสวยงามของเราจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นอย่างนี้แล้ว แล้วเราค่อยมาจัดข้างล่างเนี่ย ให้มันเป็นสันทบ นะคะ ดินที่กำลังน่าทำคือดินตอนหมาดๆขนาดเนี้ย ไม่ติดมือไม่อะไรนะ เห็นไหมคะ ดูเนื้อดินนะ หนูอย่าทำตอนแฉะ แฉะพอเราจะปิดเดี๋ยวก็ป้ายไปปิดตรงนู้นปิดตรงนี้มันจะแตก มันจะหัก มันจะไปป้ายติดกันลอกออกอะไรเงี้ย มันจะมีปัญหานะ นี่ของครูเงี้ยไม่ติด เห็นไหม เนี่ยค่ะ
สีชมพูกับสีชมพูรวม แค่นั้นจบ
ค่ะ
ครูคะตอนเอามาประกบกันก็ต้องหมาดๆด้วยหรือเปล่า
ดินปูนวลกับดิน
ต้องหมาดค่ะ
ถ้ามันแห้งแล้ว
ครูบอกว่าให้หนูรีดไปอย่างเงี้ยสัก6-7แผ่น แล้วหนูก็มาพับ แล้วก็ประกบ 6-7 แผ่นประกอบที อีกแผ่นหนึ่งไปไหน
นู่นฟ้าฟ้าฟ้าจ๋าขอคุณขอครู
อ๋อ
คือถ้าแข็งแล้วก็คือเสียเลยหรือเปล่า
แข็งก็ไม่เสียแต่หนู มันจะใช้กาวลาเท็กซ์ไม่ได้ไง หนูจะต้องเป็นกาวร้อน มันก็ทำได้ไม่ใช่ไม่ได้ แต่มันจะยิ่งลำบากมันจะกรอกอีก เสร็จแล้วหนูเอามาประกบอย่างนี้นะ
หน้าทับข้างหลังหรือเปล่า
ข้างหน้าทับข้างหลังหนูจัดดูนะ ถ้าอย่างนี้ สวยไหม
ไม่สวยค่ะ
เบี้ยว ไม่สวย
ไม่เสมอกัน
ตรงนี้ต้องให้เสมอกันบางทีเราดูแล้วเราตาเอียงครูจะบอกให้เลยเทคนิคการจะมองทำไมเหมือนบางครั้งทำเนี่ยเดี๋ยวจะลดหลั่นลงมาที่เรื่อยไม่ใช่เราต้องทำขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วหนูให้สังเกตตรงขอบนี่จะต้องเสมอกันนะ เทคนิคทำไมจะเสมอจำไว้นะว่า เห็นขอบสันพับไหมนี่ครูพูดละเอียดมากเลยนะหนูต้องจำนะนี่ตรงนี้จะเห็นตะเข็บใช่ไหมคะเพราะครูทดลองทำมาแล้วแล้วจะเป๊ะ แต่ถ้าหนูไปเลยต่ำขึ้นสูงไม่เท่ากันนะหนูจะไม่เท่ากัน
ให้ตะเข็บตรงกัน
ตะเข็บไม่เท่ากัน และข้างบนจะเท่าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทางนี้
อ๋อ
ตะเข็บเท่ากันเห็นไหมคะ ทางนี้เห็นไหมครูจะยึดตะเข็บนี่ที่พับหนูเห็นไหม แล้วจะตรงไปเรื่อยแล้วหนูก็ทากาวนะ ให้นึกถึงตะเข็บนะครู
ไม่เข้าใจครูวางอีกที
เดี๋ยวครูบีบกาววันนี้กาวมันต้องบีบลงมันไม่ลง ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยตอนนี้จะได้ยังไม่ต้องผ่านไปนะ
อ่าที่ว่าตะเข็บเท่า
ตะเข็บใช่ไหม ตะเข็บเวลาเราพับหนู จะดูแนวนี้เป็นตะเข็บ
อืมอืมอืม
เวลาเข้ามันจะเห็นเป็นสันไงฮะ คือจะชี้ให้ดูคือสันนี้ คือสันนี้
อ๋อ
ทุกคนคือสันนี้นะพอประกบปุ๊บ นี่ไงที่ประกบถ้าพี่เห็นไหมตะขบเอียงจะเตี้ยสูง
อ๋อให้ดูตรงนี้อ๋อ
ใช่พี่ดูตรงนี้
มาดูตรงนี้
ดูตะเข็บนี่เป็นแนวตรงแล้วจะซ้อนเข้ามาเท่าไหร่ก็ดู
อ่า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 ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า
1 เซนหรืออะไรต้องเสมอ
ค่ะ
ถ้าซ้อนเสมอยังไงก็เสมอพี่เห็นไหม
อ่า
แล้วลงกาวได้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะนี่ เราจะเอาเซนหนึ่งหรือจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่เราถ้าความถี่ละเอียดมันก็สวย เข้าใจแล้วใช่ไหมคะตรงที่ตะเข็บ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
พออย่างนี้ปั๊บจะประกบเลย คือเราต้องทำสันทบเราไม่ต้องกลัวพอดินเราเหนียวแล้วมัน
ทุกครั้งที่จะ
ไม่เป็นไรทำไมครูถึงต้องให้ทำอย่างนี้ไง
ต้องใส่ไหม
พี่นัทสวัสดีค่ะ
เวลาโทษเวลาหนูทากาว บีบลงมาตรงๆเห็นไหมคะ เห็นไหมมันจะลากได้ยาวเห็นไหม ทำแบบนี้เสร็จแล้ว ประกบค่ะประกบค่ะ
ซ้อน
ซ้อน
อ๋อยังนึกว่ายัดเข้าไป
ไม่ใช่ซ้อนซ้อนซ้อนค่ะเห็นไหมอันนี้ประมาณเกือบเซนหรือเซนเนี่ยมันอยู่ที่เราจัดนะ
ซ้อนนะซ้อนซ้อน
นี่ค่ะ ทับลงมาเลย ค่อยๆไล่ไปนะไม่ต้องรีบประเดี๋ยวตรงนี้กว้างตรงนี้แคบนะนี่ครูไล่ๆไปดูความละเอียด ดูตรงนี้ไป เห็นไหมคะ เห็นไหมพอเสมอแล้วเราก็ น่าจะเป๊ะเห็นไหมคะ
ครูอย่างนั้นตรงนี้เราก็รีดแบนแน่นไปเลยได้สิ
รีดแปลนได้แต่ครู
แต่ว่าเพียงแต่ตรงนี้ต้องให้โปร่ง
ใช่ตรงนี้โป่งตรงนี้รีดได้
อ่าฮะ
ถ้าดินละหมาดพอเห็นไหมไม่แตก
ค่ะ
ถึงจะเป็นรอยขาวๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเพราะครูให้เพ้นสีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวบางคนอุ้ยทำไมขาวเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ พอเสร็จแล้วมาทาสีจะฉ่ำสวยเห็นไหม ได้ไหม
ได้
แล้วต่อไปเว้นระยะหรือใครจะให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้แต่ถึงขนาดนี้มันก็พอดีถูกไหม
เซนหนึ่งอะนะ
ใช่
ไม่ถึงเซน
ไม่ถึงเซนหรือเซนหนึ่งเราก็ไปเรื่อยๆแล้วข้างหลังเราหันกลับมาดู ทากาวด้วยค่ะทากาวสักหน่อยนะ มันจะได้ไม่โยกไม่เยกเนี่ยค่ะ จัดได้เราสามารถจัดได้ดินเราจัดได้เลยอย่างนี้นะ
เบ็ดเสร็จแล้วเราต้องทำแบบเนี้ยค่ะความยาวกี่นิ้วคะ
ไหน
ที่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
กว้างๆประเดี๋ยวครูอ่ะมันจะมีวัดครูจะให้ทำทรงกระบอกนี่อาจจะสัก25ขึ้นไปอ่ะ25ชิ้นครูว่านะมันจะไม่แคบ
25 ชิ้นอย่างที่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ลองดูเหมือน
ได้ค่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะ อีกรอบ
เห็นไหม